ล้อมวงเลยใครราศีอะไรต่อไปนี้เริ่มต้นดวงที่หนึ่งเลยค่ะ
บุคคลที่เกิดในราศีเมษนะครับคือแทนคนที่เกิดในเดือนเมษายนนะครับเมื่อเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของเขาพอดีเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือในเรื่องของ ความใจร้อนเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องการเฉี่ยวชนแต่ไม่รุนแรงถึงชีวิตนะ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องการตัดสินใจเรื่องที่ไม่ดีอันดับแรกต้องระวังแต่คนราศีเมษนะครับปีนี้จะโชคดีเรื่องของงาน
ค่ะ
การเปลี่ยนงานการทำธุรกิจการลงทุนต่างๆจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากในเรื่องของงานนะครับ
อือฮึ ค่ะ
สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของเนี่ยแหละอุบัติเหตุการเจ็บป่วยไข้ไม่สบายเรื่องสิ่งที่เกี่ยวข้องการตัดสินใจแบบใจร้อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ชาวราศีเมษต้องระวังมากที่สุดแต่ในบรรดาสิบสองราศีนะ
ค่ะ อืม
ราศีเมษปีนี้จะเฮงเรื่องงานมาก
รา
เป็นเรื่องที่ดี จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก
<laughs> ค่ะเชิญค่ะต่อไปค่ะ
ถัดมานะครับชาวราศี
พฤษภ
พฤษภนะฮะหรือคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมชาวราศีพฤษภต้องบอกว่าในปีนี้นะครับสิ่งที่ดีของเขานะครับคือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตครอบครัวฉะนั้นใครที่มีแพลนจะแต่งงานมีความรักจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเอื้อให้คนราศีพฤษภเนี่ยประสบความสำเร็จมาก
ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีพฤษภปีนี้สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของธุรกิจการงานที่ลงทุนเกินตัวอันนี้ต้องระวังมากนะครับ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะการตัดสินใจเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจที่เราไม่ถนัดหรือแม้แต่การเปลี่ยนงานแบบง่ายๆเช่นบางทีเบื่องานแล้วหางานใหม่ดีกว่าเรื่องพวกนี้เรื่องงานอย่าเพิ่งขยับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะตลอดทั้งปีเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทำงานที่หนักและเครียดและก็มีอารมณ์ที่อยากจะเปลี่ยนงานเลิกงานหรือทำธุรกิจใหม่สิ่งเหล่านี้ไม่ไม่ไม่เหมาะเลยมันจะทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเงินสูงมาก
อืม
ฉะนั้นให้ระวังเรื่องข้อนี้เป็นเรื่องหลักส่วนเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเรื่องสุขภาพถือว่าค่อนข้างดี
ค่อนข้างดี
ใช่ครับ
ราศีเมถุนค่ะ
ราศีเมถุนนะครับสิ่งที่ดีของเขาในปีนี้นะครับดวงที่โดดเด่นของชาวราศีเมถุนนะต้องบอกเลยว่าปีนี้การค้าการขายการเงินการทำธุรกิจของเขาดีมาก
ดีอืม
โดยเฉพาะถ้าเกิดมีเรื่องของการร่วมทุนลงทุนต่างๆเนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างดีในเรื่องของผลประกอบการในเรื่องต่างๆก็เรียกว่า
ค่ะ
lucky in game เลยแหละ
ค่ะ
แต่ชาวราศีเมถุนเนี่ยปีนี้โทษที บริหารเสน่ห์ให้ดีนะเพราะไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่และปัญหาเรื่องความรักมาก
ความรักความรักต้องระวัง
ใช่ครับต้องระวังเรื่องนี้เลย
ค่ะ
ซึ่งบางทีมันเป็นเรื่อง make sense นะพี่หนุ่มเพราะว่าเงินงานเขาดีชีวิตเขาดีปุ๊บแน่นอนเรื่องความรักผู้หญิงผู้ชายก็จะกินจะเที่ยวจะเปย์จะเจอคนมากขึ้น
อืม
มีความสุขกับการจับจ่ายใช้สอยแต่มันจะทำให้งานที่รุ่งๆของคุณเนี่ยมันลดลงมา
อืม
พูดง่ายๆมันจะสะดุดอ่ะ
มันจะสะดุด
ฉะนั้นปีนี้ให้เลือกนะถ้าชาวราศีเมถุนดีอย่างที่ผมบอกปุ๊บเนี่ยเอาเรื่องเงินเรื่องงานก่อน
อือฮึ
ความรักเนี่ยประคองดูแลสภาพความรักให้สมบูรณ์ก็พอ
เบาๆก็ได้เรื่องความรักกรกฎค่ะ
ใช่ใช่ คนราศีกรกฎนะครับปีนี้ต้องบอกว่าเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังหนักใจอยู่ชาวราศีกรกฎนะขอให้อดทนนะครับเพราะครึ่งปีแรกตั้งแต่เมษาจนถึงกรกฎาช่วงก่อนจะถึงวันเกิดตัวเองเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องฝ่าฟันฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของธุรกิจการเงินการงานความรักที่ไม่ค่อยดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังในช่วงแค่หกเดือนแรกเท่านั้นขอให้อดทนนะครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
บางครั้งต้องบอกว่าเวลางานไม่ดีเงินไม่ดี มีความรักก็ปวดหัว คือเราอารมณ์ไม่ดีด้วยครับถ้าคนราศีกรกฎผ่านพ้นช่วงเวลาที่ผมบอกได้จนเลยเดือนเกิดของตัวเองไปได้นะ สิ่งต่างๆที่มีปัญหามันจะกลับมาดีหมดทั้งเรื่องทุกเรื่องการเงินการงานความรักเลย
อดทนไว้นิดนึง
ให้อดทนให้พยายามแก้ไขปัญหาแล้วฝืนนิดนึง
ค่ะ
แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นหลังวันเกิด
อ่ะ
อย่างพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ
ราศีสิงค์ค่ะ
ราศีสิงห์เนี่ยปีต้องบอกว่าเป็นปีที่เฮงมากๆของคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะครับเพราะว่าราศีสิงห์ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยคุณจะสังเกตดูนะ
ค่ะ
ดวงคุณเนี่ยการเงินการงานมันจะพุ่งทวีคูณความสำเร็จในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ตัดสินใจไว้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันไปก้าวสู่ทิศทางที่ดีที่สุดเลย คนราศีสิงห์เนี่ยผมจึงไม่ค่อยเตือนอะไร เพราะปีนี้เป็นปีดีของเขาจริงๆ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องอะไรรู้ไหมครับการตัดสินใจผิดพลาดแบบตายน้ำตื้น เช่น
อืม
ลงทุนแบบลืมเนื้อลืมตัวเพราะคิดว่าจะดีทั้งปีอะไรเงี้ยหรือแม้แต่การตัดสินใจเรื่องความรักอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังนะครับการหย่าการเลิกการรักใครชอบใครก็ให้ตัดสินใจด้วยความสุขุมรอบคอบจะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยดีไปทั้งหมด
ค่ะ และ ดีไปหมดเลยกันค่ะต่อไปราศีกันค่ะ
ใช่ ราศีกันปีนี้เป็นปีแห่งความสงบเสงี่ยม ชีวิตที่มีปัญหาวุ่นวายมากก็จะถูกแก้
อยู่เงียบๆไปก่อนเหรอคะอยู่เงียบๆไปก่อน
ถูกครับ ต้องบอกว่าชาวราศีกันปีนี้มันเหมือนกับ เลียแผล
อืม
อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเมื่อคุณแข็งแรงดีแล้วชีวิตคุณก็จะดีขึ้นตามลำดับ
มันเวอร์มาใช่ไหมคะอาจารย์ขาตอนนี้ก็เลียแผลไปก่อน
ใช่ครับหรือเหมือนกับ ปีนี้เอ๊ะทำไมดวงฉันไม่ดีเลยใจเย็นๆมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ
อืม
คือเอาง่ายๆว่าบรรดาสิบสองราศีเนี่ยราศีกันปลอดภัยที่สุดอะ จะตัดสินใจอะไรยังถือว่าไม่ดีไม่เสีย
อืม safe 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 zone safe zone
ถูก safe zone อยู่ได้อย่างมีความสุขถือว่าดีหมดในเรื่องของชีวิตนะครับ
ค่ะ ราศีตุลค่ะอาจารย์
ราศีตุลเนี่ยปีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดนะครับชาวราศีตุลเนี่ยจะเหนื่อยในเรื่องของการทำงานและก็เรื่องเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจใหญ่ๆเรื่องชีวิต
ค่ะ
ฉะนั้นปีนี้ถ้าจะต้องซื้อบ้านซื้อรถทำธุรกิจลงทุนอะไรเนี่ยชาวราศีตุลคิดให้เยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะมิฉะนั้นคุณจะแบกเรื่องของภาระหนี้สินและความกังวลใจ แต่สิ่งที่ลงทุนไว้เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีระยะยาว
ค่ะ
ถ้าคุณอดทนได้มันจะออกดอกออกผลในช่วงตั้งแต่เลยวันเกิดคุณปลายปีไปเรื่อยๆจะดี
อือฮึอือฮึ
ดังนั้นถ้าเป็นผมก็จะเรียกว่า pay safe ค่อยๆลงทุนค่อยๆทำดีกว่าชีวิตการเงินการงานก็จะมีความสุขตาม ลำดับขั้นตอนที่เหมาะสม
ค่ะพิจิกค่ะ
ครับ ราศีพิจิกเนี่ยปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีเครียดตั้งแต่ต้นปีเลยนะ
อืม
คนราศีพิจิกนะครับถ้ามีเรื่องราวอะไรที่ยังเคลียร์สะสางไม่เสร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักหรือวางแผนอะไรไว้ราศีพิจิกเคลียร์เร็วเมื่อไหร่ก็จะเริ่มต้นใหม่ได้เร็วทันที
ค่ะ
แต่นับตั้งแต่เดือน พฤษภามิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยชาวราศีพิจิกจะมีโชคดีเรื่องของการเงินและโชคลาภแปลกๆจะชดเชยในสิ่งที่คุณเครียดมาทั้งปีนะครับฉะนั้นเรื่องการเงินจะได้โชคลาภแบบฟุกๆครับรอรับทรัพย์ได้เลยนะครับ
อือฮึ นี่ ค่ะ และต่อไปเป็นธนูค่ะ
ชาวราศีธนูนะก็เป็นราศีที่ดีอีกราศีหนึ่งในสิบสองราศีปีนี้คนราศีธนูนะวางแผนอะไรไว้นะครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเกือบทุกเรื่อง
ค่ะ
แต่คนราศีธนูเนี่ยถ้าปีนี้มีใครที่ ตัดสินใจอะไรแล้วไม่ทำไม่ทำเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก คุณจะพลาดโอกาสทอง
อย่าหลุดโอกาสนี้ไป
ฉะนั้นถ้ามั่นใจ
อือฮึ
มุ่งมั่นตัดสินใจทำในสิ่งอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเงินการงานความรัก คุณจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามแน่นอน
และราศีต่อไปมังกรค่ะ
ราศีมังกรนะครับ ปีนี้เป็นปีที่โดดเด่นในเรื่องของการงานเลยครับ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการประสบความสำเร็จในเรื่องอาชีพการงานที่วางแผนไว้ในเชิงธุรกิจ
อื มอืม ค่ะ
ฉะนั้นคนราศีมังกรเนี่ยปีนี้จะโดดเด่นเรื่องการงานและการเงินมากๆ
ค่ะ
แต่ราศีมังกรเนี่ยปีนี้จะไม่ค่อยโชคดีเรื่องเรื่องความรักหรือชีวิตคู่เท่าไหร่ ฉะนั้นก็ขอให้บริหารเรื่องการงานและความรักให้ดี
ค่ะ
เพราะว่าคุณได้สิ่งหนึ่งแต่คุณอาจจะเสียสิ่งหนึ่ง
อือฮึ
หรือถ้าใครเป็นโสดอยู่ต้องบอกว่าคุณจะรุ่งเรื่องเงินเรื่องงานเลยความรักเบรกไว้ก่อนก็ไม่เสีย
ไม่มีใครได้ทุกอย่างในเวลาเดียวกันหรอกคุณผู้ชมค่ะทำใจนิดนึงอ้าวได้อย่างหนึ่งก็ถือว่ายังนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ยังดีกว่า
ก็เราเรายังดีกว่าต่อไปเป็นกุมค่ะราศีกุม
ราศีกุมก็เป็นราศีที่ดีอีกปีหนึ่งสำหรับคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ปีนี้ชาวราศีกุมเนี่ยจะเรียกว่าจะลืมตาอ้าปากได้ จะเริ่มมั่นคงในชีวิตในเรื่องของธุรกิจการเงินการงาน ชาวราศีกุมนะครับถ้าเกิดวางแผนจะทำธุรกิจจะลงทุนอะไร หรือจะทำอาชีพอะไรจะเปลี่ยนงาน
ค่ะ
หรือแม้แต่การเปลี่ยนชีวิตเลยไปอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเอื้อผลดีให้กับการเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาดีหมดเลย
move on เลย move on ได้เลย
ใช่ แต่ชาวราศีกุมเนี่ยปีนี้จะเหนื่อยเรื่องของบริวารคนรอบข้างคนในครอบครัว
อืม อืม
ฉะนั้นก็ขอให้ระวังเรื่องการเงินที่จะสูญเสีย หรือว่าต้องไปหมดเปลืองกับเรื่องบริวารเหล่านี้ด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าอุดเรื่องนี้ได้นะคนราศีกุมปีนี้จะตั้งตัวได้สบายๆเลยครับ
อ่า
เป็นเป็นราศีที่ดีอีกปีหนึ่ง
สุดท้ายค่ะราศีมีนค่ะ
ครับ ราศีมีนนะต้องบอกว่าใครที่ทำงานในแวดวงของวงการบันเทิง
ค่ะ
สื่อออนไลน์นะครับของสวยงาม หรือแม้แต่งานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการ เช่นพวกโรงแรม พวกสปาอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
ใครทำงานด้านนี้อยู่นะ เตรียมร่ำรวยเลยครับ
อู้
มันเป็นปีแห่งความอู้ฟู่ร่ำรวยประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ทำแบบนี้อยู่
มีเฮมีเฮ ค่ะ อือฮึ
แต่คนราศีมีนปีนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพ เพราะเขาจะมีสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง สุขภาพที่เกี่ยวข้องกับความดันอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้
ค่ะ
ให้ดูแลสุขภาพเนิ่นๆ ก็จะดีทั้งเงินและงานและร่างกายด้วย
ด้วยความรวดเร็วคุณผู้ชมค่ะเอาใจในทุกราศีทั้งหมดสิบสอง
ครับ ครับ
ราศีผ่านไปแล้ว